พญาไฟให้เสียง ในก้นทะเลลึก ที่ยังไม่มีใครเข้าไปถึง ณ ที่แห่งนี้ ยังมีปราสาทของเหล่าเจ้าหญิงเงือกอยู่หลังหนึ่ง พระราชาเงือก มีลูกสาวแสนสวยอยู่ทั้งหมดหกคนด้วยกัน และวันนี้ ก็เป็นวันเกิดของเจ้าหญิงคนโต
ตั้งแต่วันนี้เจ้าจะมีอายุครบสิบห้าปี และตั้งแต่บัดนี้เจ้าจะสามารถลอยขึ้นสู่ผิวทะเลและมองดูโลกของมนุษย์ได้อย่างอิสระเลยทีเดียวล่ะ เอาล่ะ ไปได้แล้ว แต่ต้องให้สัญญาเรื่องหนึ่งว่าอย่าให้มนุษย์มองเห็นร่างของเจ้าอย่างเด็ดขาดเข้าใจนะ
เจ้าหญิงรีนะ ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็ก รู้สึกอิจฉาผู้พี่สาวมาก เพราะกว่าจะขึ้นไปบนผิวน้ำได้ ต้องรอวันเกิดครบสิบห้าปี ซึ่งยังอยู่อีกนาน
น่าอิจฉาพวกท่านพี่จังเลย
ทุกๆปี พวกพี่สาวจะลอยขึ้นไปบนผิวทะเลทีละคนทีละคน และกลับมาเล่าเรื่องที่แสนวิเศษบนผิวทะเลให้เจ้าหญิงรีนะฟัง และในที่สุด ก็ถึงเวลาของเจ้าหญิงรีนะแล้ว
สุขสันต์วันเกิดครบสิบห้าปีของเจ้านะ เอาล่ะไปได้แล้ว
ค่ะ
ไปบนผิวทะเล
<laughs>
เจ้าหญิงรีนะรีบมุ่งหน้าไปบนผิวทะเล แต่ทว่า ที่นั่น ไม่มีท้องฟ้าสีคราม และเมฆสีขาวที่น่าหลงไหลใฝ่ฝัน อย่างที่พวกพี่สาวเล่าให้ฟัง แต่มีฝนกับลมแรงเป็นโลกแห่งสีเทา
ใครก็ได้ช่วยเก็บใบเรือทีเสากระดงเรือจะหักแล้ว
เราเราจะทำเองนะ
เจ้าชาย อันตราย อย่าเลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าชาย เจ้าชายงั้นล่ะ ท่านผู้นั้นคือ เจ้าชาย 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 เป็นอะไรไปคะ ทำไมท่านไม่ลืมตาขึ้นมาล่ะคะ เจ้าชาย
ใคร ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ มีใครที่นั่นเหรอ ใครน่ะ อะใครน่ะ ฮะ เป็นอะไรไป เป็นยังไงบ้างคะ
เออ เออขอบคุณที่ช่วยเราไว้นะ
ใครก ได้ ใครก็ได้มาที่นี่หน่อย
ดีจังเลย
แต่ว่าพอเจ้าหญิงรีนะรู้ว่าเจ้าชายไม่รู้เลยว่าคนที่ช่วยเขาเอาไว้ก็คือตัวเอง จึงรู้สึกเสียใจอยู่บ้าง หลังจากนั้น เจ้าหญิงรีนะก็เอาแต่คิดถึงเรื่องเจ้าชายเท่านั้น พวกพี่สาวเป็นห่วงเจ้าหญิงรีนะที่เป็นแบบนี้ จึงช่วยกันออกตามหาปราสาทของเจ้าชายคนนั้น ในที่สุดวันหนึ่ง ก็สามารถหาปราสาทหลังนั้นเจอ เขาคือเจ้าชายในตอนนั้น แล้วเจ้าหญิงรีนะก็ได้เห็นหน้าเจ้าชายคนนั้น แต่ทว่าตราบใดที่รีนะยังเป็นนางเงือกอยู่ เธอจะให้เจ้าชายเห็นร่างที่แท้จริงของเธอไม่ได้ เธอจึงเสียใจมาก และแล้วในที่สุด รีนะจึงตัดสินใจทำเรื่องที่น่ากลัวขึ้น ณที่แห่ง นี้ คือรังของแม่มดทะเลนั่นเอง
เข้ามาสิ เจ้าหญิงรีนะ
ทำไมรู้จักชื่อของฉันล่ะ
<laughs> ข้ารู้เรื่องทุกอย่างในก้นทะเลนี้ ข้ารู้เหตุผลที่เจ้ามาที่นี่ด้วย อย่าคิดทำเรื่องบ้าๆเลย เจ้าอยากได้ขาสองข้างแทนหางปลาใช่ไหมล่ะ
แต่ฉัน ฉันอยากจะไปอยู่ใกล้ๆเจ้าชาย
<laughs> งั้นก็ได้ ข้าจะทำทุกอย่าง ถ้าเจ้าจะให้ข้าตอบแทนที่พอสมควร จงดื่มยานี้บนผิวทะเลก่อนรุ่งเช้า ถ้าทำอย่างนั้น หางปลาก็จะแยกออกและกลายเป็นขาของเจ้า แต่ว่า มันจะเจ็บปวดมาก เจ้าจะรู้สึกเหมือนถูกมีดหลายสิบเล่มกรีดแทง ถ้าเป็นอย่างนั้น เจ้าจะทนไหวอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
แล้วอีกอย่าง มีเรื่องที่เจ้าจงอย่าลืม ถ้าจะกลายเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งแล้ว เจ้าจะกลับเป็นเงือกอีกไม่ได้ แล้วถ้าเจ้าชายแต่งงานกับหญิงอื่นที่ไม่ใช่เจ้าแล้วก็ เจ้าต้องกลายเป็นฟองน้ำอยู่ในทะเลรู้ไหม เจ้าหญิงรีนะ
ถึงถึงจะเป็นอย่างนั้น ฉันก็ยอม
เจ้าพูดขนาดนี้ แต่ว่าข้าจะขอค่าตอบแทน
ฉันยอมให้ทุกอย่าง ถ้าเป็นสิ่งที่ฉันทำได้
จะดีเหรอ เจ้าจะไม่เสียใจทีหลังนะ ข้าอยากได้เสียงที่ไพเราะของเจ้ามาก
แต่แต่ว่าถ้าไม่มีเสียง ฉันจะบอกความรู้สึกกับเจ้าชายยังไง
เจ้ายังมีรูปร่างหน้าตาสวยอยู่ไม่ใช่หรอ รูปร่างหน้าตาสะสวยที่ทำให้มนุษย์หลงรักได้ มานี่สิ
ในที่สุดเจ้าหญิงรีนะก็ได้ยาที่ทำให้กลายเป็นมนุษย์โดยยอมแลกกับเสียงของตัวเอง
เรากลับไปทะเลอีกไม่ได้แล้ว ลาก่อน
ใครก็ได้ ใครก็ได้มาที่นี่หน่อย ท่าทางเจ้าจะดีขึ้นแล้วสินะ ว่าแต่ว่า ทำไมเจ้าถึงไปล้มอยู่ที่นั่นได้ล่ะ แล้วเจ้าชื่ออะไรอ่ะ บอกเราหน่อยสิ เป็นอะไรไปอ่ะ พูดไม่ได้เหรอ ฮะ ฮะ นี่เราจำผิดไปหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเหมือนเคยเจอเจ้าที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะนะ แต่ก็ช่างเถอะนะ ถ้าเจ้ายังไม่มีที่จะไป จะพักผ่อนอยู่ที่ปราสาทนี้สักระยะก็ได้นะ
หลังจากนั้น เจ้าหญิงรีนะ ก็มีความสุขอยู่ที่นั่นหลายวัน แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีข่าวลือแพร่หลายไปทั่วประเทศว่า เจ้าชายกับเจ้าหญิงประเทศข้างเคียง จะมั่นหมายกัน
ทำไม เจ้าถึงทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ เจ้าทำหน้าแบบเนี้ยทำให้เรา พลอยรู้สึกเสียใจไปด้วยอะนะ เรื่องงานมั่นน่ะ ท่านพ่อเป็นคนตัดสินใจเองอะ ถ้าเป็นไปได้ เราอยากจะแต่งงานกับคนที่เรารักจริงๆ เราอยากที่จะทำให้คนที่เรารักนั้นน่ะ ได้มีความสุข
แต่ทว่า เจ้าหญิงที่จะมั่นหมายกันนั้น ก็คือ เจ้าหญิงแอนนาเบล ซึ่งเจ้าชายคิดว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ผู้พี่สาวเห็นเจ้าหญิงรีนะเป็นอย่างนั้น ก็รู้สึกอยากจะช่วยเธอเป็นอย่างมาก หลายวันผ่านไป พระราชาสั่งให้เจ้าชายขึ้นเรือไปประเทศข้างเคียงเพื่อตกลงกันเรื่องงานแต่งงาน เจ้าหญิงรีนะรู้ว่า คงได้เวลาแล้วที่จะต้องจากกับเจ้าชาย จึงเสียใจ จนหัวใจแทบแตกสลาย
อยู่ใกล้ๆเจ้าชายอย่างนี้ได้ แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้น พอถึงพรุ่งนี้ เราก็จะต้องกลายเป็นฟองน้ำในทะเล
รีนะ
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 ท่านพี่ เส้นผม
ฟังให้ดีนะ รีนะ พวกเราไปหาแม่มดมา แล้วเอาสิ่งนี้มาโดยแลกกับเส้นผม
เอามีดนี้แทงที่หัวใจของเจ้าชายก่อนจะรุ่งเช้า ถ้าเลือดนั้นโดนเท้าของเธอ เธอจะกลับมาเป็นเงือกได้อีก แล้วก็จะกลับไปทะเลได้
เอาล่ะ เราไปสิ
มีวิธีนี้วิธีเดียวนะ ที่จะทำให้เธอมีความสุขได้
ความสุขของฉัน
แล้วถ้าเจ้าชายแต่งงานกับหญิงอื่นที่ไม่ใช่เจ้าแล้วก็ เจ้าจะต้องกลายเป็นฟองน้ำอยู่ในทะเล
ฉันไม่มีทางเลือก
ถ้าเป็นไปได้ เราก็อยากจะแต่งงานกับคนที่เรารักจริงๆอะนะ อยากจะทำให้คนที่เรารักนั้นได้มีความสุขตลอดไป เดี๋ยวก่อน หยุดก่อนสิ
เจ้าชาย
นึกออกแล้ว เจ้านั่นเองนะ เป็นเจ้านั่นเองอะ เจ้าเป็นคนที่ เป็นคนที่ช่วยชีวิตเราไว้จริงๆน่ะ ทำไมเราบ้าอย่างนี้นะ เพิ่งมารู้สึกตัวตอนที่เจ้าเป็นแบบนี้ ไม่นึกเลยว่า คนที่เราคิดถึงอยู่ในใจมาตลอด จะอยู่ใกล้ขนาดนี้ เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลย นะ
เจ้าชาย
เจ้าชื่ออะไรอ่ะจะเรียกเจ้าว่ายังไงดีนะ
ค่ะ รีนะค่ะ
รีนะ เราเจอแล้วนะ คนที่เรารักจริงๆเนี่ย แต่งงานกับเราเถอะนะรีนะ
ค่ะ
ในที่สุดเจ้าหญิงรีนะ ก็ได้รับความสุขที่แท้จริง